ฮ่าฮ่า ทั้งหมดนี่นะครับเป็นโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กของซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยทั้งหมดนะครับ ซึ่งใช้ชื่อเดียวกันทั้งหมดคือซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ Facebook นะครับ Facebook Fanpage Instagram Twitter แล้วก็เว็บไซต์นะครับหรือ World Wide Web นั่นเอง ซึ่งเว็บไซต์เนี่ยจะใช้ชื่อว่าซินแสหมิง .com ซินแสหมิงก็เป็นภาษาไทยเลยนะครับ ส่วน Line ID ข้างล่างนะครับสำหรับท่านที่ต้องการขอรายละเอียดในการขอคำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology รวมไปถึงเลขเบอร์มงคลต่างๆนะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันไว้เลยนะครับ และขอให้ทุกท่านสุขเฮงรวยสวัสดีครับ สแกนดาว พราวดวง กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
ใดนะครับที่ยังไม่ทราบหรือยังไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ สามารถนะครับแอดไลน์นะครับไปทางกลุ่มลูกศิษย์ของซินแสหมิงเขาใช้ชื่อว่าโหราโหรา24นะครับไปสอบถามลัคนาราศีของตัวท่านเองได้เลยนะครับผมจะบอก ID Line ให้ ID Line ก็คือ Line แอดต้องมีแอดนำหน้านะครับ HORA HORA แล้วก็24ทวนอีกครั้งนะครับแอดนะครับ HORA HORA 24นะครับไปถามเขาว่าตัวเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่แต่ก็มีค่าใช้จ่ายนะครับก็ว่ากันไปนะครับว่ากันไปตามสิ่งที่เหมาะที่ควรเพราะว่าเขาก็หาให้คุณแล้วคุณก็ เอาไปใช้เป็นพิมพ์เขียวเป็น guideline ได้อย่างดีแล้วก็เขาหากันแบบ manual เลยนะครับถูกต้องแม่นยำก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับขอให้ เงินทองไหลมาเทมาทุกวันขอให้มีความสุขสวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านครับ ฟังให้ดีนะครับ วันที่14มีนาคมถึง13เมษายนตรงนี้นั้น ดาวอาทิตย์นะครับจะโคจรไปอยู่ในเรือนลาภะหรือว่าเรือนที่11ของชาวลัคนาราศีพฤษภ จริงๆซินแสหมิงได้พยากรณ์ชะตาชีวิตนะครับของทั้ง12ลัคนาราศีในเดือนมีนาคมจบไปตั้งนานแล้ว ของเมษายนก็เพิ่งจบไปเมื่อไม่นานนี้เองนะครับยอดวิวถล่มทลาย แต่อยากจะถือโอกาสตรงนี้มาเสริมพิเศษให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภ นะครับช่วงที่ดาวอาทิตย์มันย้ายไปอยู่ที่ราศีมีนในช่วง14มีนาถึง13เมษายน ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับคุณมีโอกาสที่จะได้รับโชคดีบางอย่าง อาจจะเป็นโชคดีจากเรื่องของยวดยานพาหนะ เรื่องรถเรื่องราเรื่องบ้านเรื่องคอนโดเรื่องสถานที่ทำกินเรื่องการได้รับขึ้นเงินจากเจ้านายของคุณ นะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ นะครับซึ่งหมายถึงสิ่งดังกล่าวที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ไปแล้ว และดาวอาทิตย์เนี่ยเจ้าเรือนพันธุมันมาอยู่ในภพลาภะ จึงหมายถึงจะมีโชคดีตามที่ซินแสหมิงได้ อธิบายให้ฟังไปทั้งหมด หรือใครที่เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภมีคนติดหนี้คุณอยู่ไม่ว่าจะติดมานานเป็นปีเป็นเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ยังไม่ได้เอามาใช้คุณ ในช่วง14มีนาจนถึง13เมษายนตรงนี้เป็นไปได้ว่ากระแสพลังของดาวอาทิตย์ที่ไปอยู่ในภพลาภะ จะดลบันดาลนะครับจะดลให้ลูกหนี้ของคุณเอาเงินมาใช้หนี้คุณ หรือในทางกลับกันถ้าคุณติดหนี้ใครอยู่แล้วยังไม่ได้ใช้หรือว่าติดบัตรเครดิตติดหนี้บ้านอะไรอยู่แล้วมันมีค่าปรับหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้คุณจุกจิกใจนะ เดี๋ยวคุณ จะมีเงินไปใช้หนี้ดังกล่าว ใครที่รถเสียอยู่รถไปซ่อมอยู่ก็มีโอกาสที่จะซ่อมจะทำให้มันดีขึ้นได้อย่างใจ นี่คือสิ่งที่ ประหลาดมหัศจรรย์นะครับของโยกเกณฑ์ของดวงดาวอย่างของพฤษภเนี่ยแน่นอนที่สุดคือดาวอาทิตย์โคจรไปอยู่ในภพลาภะไปอยู่ในเรือนของดาวคู่มิตรไปอยู่ในเรือนของพฤหัสซึ่งเป็นคู่มิตร แล้วก็ ดาวอาทิตย์เนี่ยมันมาจากเรือนพันธุ ถ้ามันเดินแบบนี้นะครับนี่แหละคือสิ่งที่ลัคนาราศีพฤษภจะได้ นี่คือสิ่งที่ผมซินแสหมิงจะมาเพิ่มเติมให้กับชาวลัคนาพฤษภทุกท่านนะก็ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ